สวัสดีครับวันนี้เรามารีวิวอินเตอร์ซิ่ง ดีแม็กเก่านะฮะอันนี้ ดีแม็กเก่านะฮะลูกค้านะฮะมาติดอินเตอร์ซิ่งจากทางร้านจุ๊บไหลซิ่งสมุทรสาครมหาชัยนะอันนี้จะเป็นอินเตอร์เดิมๆอยู่ก็จะเป็นประมาณนี้นะมีท่อข้ามเครื่องมีหม้อกรองมีเทอร์โบเดิมฮะอันนี้คือลูกค้าเดิมๆนะฮะมาติดตั้งชุดอินเตอร์ซิ่งจากทางร้านจุ๊บไหลซิ่งนะฮะดีแม็กเก่านะฮะเดี๋ยวเราทำการผ่าเขาตรงนี้ให้หมดเลย นี่คือเขาเรียกผ่าเขาไอดีแล้วตั้งขึ้นมาใหม่นะฮะแล้วเข้าฝั่งนี้นะฮะไม่อ้อมไปฝั่งนี้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นประมาณไหนนะฮะลูกค้าเลือกเป็นอินเตอร์ขนาด 12 18 หนา 3 นิ้วนะฮะฝั่งนี้เป็น 2 นิ้วครึ่งฝั่งนี้เป็น 3 นิ้วเดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะว่าจะหล่อหรือเปล่านะฮะเราขึ้นงานให้สดเลยสำหรับ ดีแม็ก เก่านะชุดนี้นะฮะจบในราคาเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งเสร็จแล้วนะฮะว่าจะจบเท่าไหร่และสวยหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลย ตอนนี้นะเราก็ทำการติดตั้งอินเตอร์เสร็จเรียบร้อยนะฮะขนาดอินเตอร์นะฮะก็เป็น 12 18 หนา 3 นิ้วนะฮะก็เต็มข้างหน้ากระจังแบบนี้เลยนะสำหรับ ดีแม็ก เก่านะตัวนี้นะเป็นงานขึ้นสดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูทีละฝั่งกันนะอันนี้ก็เป็นอินเตอร์ด้านหน้า โอเคเดี๋ยวเราดูด้านในกันอันนี้ก็จะเป็นฝั่ง ID ฝั่ง ID เป็น 3 นิ้วนะฮะฝั่งไอเสียนะฮะเป็น 2.5 นะฮะเป็นงานขึ้นสดนะฮะจากทางร้านจุ๊บไหลซิ่งสมุทรสาครมหาชัยนะ ดูนะงานขึ้นสดก็ส่วนมาก ดีแม็ก เก่านะฮะจะเป็นงานขึ้นสดฮะจะไม่มีงานเซ็ตนะเพราะว่ามันต้องผ่าเขา ID นะฮะแล้วตั้งใหม่นะฮะอันนี้เราผ่าเขา ID ให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ถอดตรงนี้นะล้างให้ใหม่เลย แล้วก็ผ่าเขาตั้งเขาให้ใหม่นะฮะ ต้นคลิปนะเราไม่มีเขานะอันนี้เราถอดให้เรียบร้อยนะฮะเนี่ยลิ้นเราถอดให้เรียบร้อยมอเตอร์เราถอดให้เรียบร้อยนะโอเคนะฮะนี่สวยๆงามๆแบบนี้เลยดูป้องๆสวยๆเงี้ย ใครสนใจชุดนี้นะฮะพร้อมติดตั้งเทิร์นเดิมอยู่ที่ 8,500 บาทขอเน้นย้ำนะ ดีแม็ก เก่านะฮะพร้อมติดตั้งเทิร์นเดิมเป็นงานขึ้นสดฮะผ่าเข่าให้เรียบร้อยนะผ่าเข่าตั้งเข่าให้เรียบร้อยนะเหมือนถอดล้าง EGR ใหม่ทั้งหมดเลยนะอยู่ที่ 8,500 บาทพร้อมติดตั้งเทิร์นเดิมครบชุดนะขอเน้นย้ำนะครบชุด โอเคนะวันนี้นะเราขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะเบอร์โทรไลน์ครั้งนะ 084-658-8240 นะวันนี้นะเราขอจบรีวิว ดีแม็ก เก่าอินเตอร์ซิ่งเพียงเท่านี้นะสวัสดีครับ